มาตราหนึ่งหนึ่งสองที่ทักษิณโดนฟ้องคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพทั้งหลาย
ครับ
มีมีโอกาสที่จะรอด
ผมก็คิดว่ามีโอกาสที่จะรอด
แต่ชั้นสิบสี่มีโอกาสที่จะรอดยากคราวนี้ถ้าอันนี้โดนก็อาจจะเข้าคุกใหม่ให้มันครบหนึ่งปีหรือแปดปี
อืม
อย่างที่คุณพูด
ครับ
คุณอยากให้เป็นแปดหรือหนึ่ง
ถ้าผมจะวินิจฉัยโดยส่วนตัวของผมเองเนี่ย ผมเชื่อว่าคุณทักษิณไม่เคยติดคุกมาเลย ก็จะขอพระราชทานอภัยโทษไม่ได้
ถ้าคุณวิษณุบอกว่าทักษิณเข้าคุกแล้วเปลี่ยนชุดแล้ว ยังเข้าไปดูห้องน้ำผมกำลังชี้โพงอยู่หรือเปล่าวะว่าควรจะติดฝักบัวให้สักหน่อย นะอย่างนั้นอย่างนี้
อืม แล้ว
ทัก
แล้ว
ทักษิณเพียงแค่ยังไม่ได้โกนหัว
เออยังไม่ได้กล้อนหัว
ยังไม่ได้ตัดผมแต่เปลี่ยนแล้วและเข้าไปแล้วก็ต้องถือว่า จองจำแล้ว
ทำไมเราไม่เคยเห็นรูปคุณทักษิณใส่เสื้อสีอิฐเลย
<laughs> เอาละจริงๆแล้วขอวงจรปิดดูได้ว่าทักษิณไปอยู่ตรงไหนแต่ถ้าสมมุติว่าไปในรูปรูปการนั้น
ครับ
มันจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
มันจะกลายเป็นหนึ่งปี
แต่ถ้าโกหกตอแหลตั้งแต่ยังไม่ทันเข้า รับโทษเลย
ครับ
ไม่เคยเข้าเข้าห้องขังเลย
ครับ
โอ้อันนี้ถือว่ากราบบังคมทูลอันเป็นเท็จ
ที่คุณทักษิณเรียกอาจารย์วิษณุไปเป็นพยานปากสุดท้ายเนี่ย เพื่อการนี้โดยเฉพาะเหรอครับอาจารย์
ไม่รู้แต่ว่าสงสัยว่าจะใช่